สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำเรื่องที่มีชื่อเรื่องว่าหยุดรังแกข้าเสียทีจักรพรรดิดีนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเราไปเริ่มรับฟังกันเลย ฝ่าบาท เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก่อนอื่นต้องค่อยแอบ ฟา เชี่ย ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ขงจื๊อกล่าวไว้ว่า นายปกครองบ่าวด้วยหลักมารยาท บ่าวรับใช้นายด้วยความจงรักภักดี ไม่สิ ไม่ต้องมีวันนี้ด้วย มารยาท คุณชาย โทน นี่คือแผนก่อนแล้ว เสื้อผ้าของท่าน ท่านขันที ข้ามีรับสั่ง ข้ารู้สึกเห็นใจ ข้ารู้สึกเห็นใจถงชิงทำงานหนักเมื่อวันนี้ จึงอนุญาตให้เขาค้างคืนในวัง และข้าไม่อนุญาตให้มีใครพูดอะไรที่จะทำให้ชื่อเสียงต้องเสื่อมเสีย เข้าใจหรือไม่ โอเคนะคะทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับเรื่องนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ